สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูที่ดิน สามไร่ สามงาน ยี่สิบสี่ ตารางวานะฮะ ก็อยู่บ้านโป่งฮึ้งตำบลห้วยสักอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะฮะ ที่ดินแปลงนี้เป็นเนินนะฮะลูกค้าเป็นลักษณะเป็นเนิน อ่าหน้าแปลงที่ดินก็จะมีเสาไฟฟ้านะฮะ เสาไฟฟ้านี่เป็นของการไฟฟ้าเลยนะฮะ ด้านหน้ากว้างติดถนนอยู่ที่ เก้าสิบสี่ เมตร เก้าสิบสี่ เมตรนี่คือวัดจากตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ไปด้านซ้ายของแปลงที่ดินเลยนะฮะ รอบตรงนี้นะฮะ ถนนโซนนี้กว้างนะฮะ เว้นไว้ถึง แปด เมตรเลยทีเดียวนะฮะลูกค้า ถนนนี้กว้างมาก รถสวนกันได้ดีเลยนะฮะ ก็ความลึกเข้าไปด้านขวานะฮะ ด้านขวาตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ลึกเข้าไปสุดแนวอยู่ที่ สี่สิบสอง เมตรนะฮะ ลึกตามแนวต้นสักเนี่ยนะฮะ ไปถึงริมรั้วสุดท้ายนะฮะ สี่สิบสอง เมตร แล้วก็ตัดขึ้นไปด้านบนนี่ เจ็ดสิบสาม เมตรนะฮะลูกค้า ความลึกตัดเข้าไปด้านบนนี่ เจ็ดสิบสาม เมตร แล้วก็ด้านซ้ายของแปลงนะฮะ ตัดเป็นแนวโค้งมาเลยนะฮะ ตัดเป็นแนวโค้งมาเลยนี่อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด เมตรนะฮะลูกค้า ฝั่งซ้ายของที่ดินติดถนนสาธารณะอีกด้านหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเดินไปดูนะฮะ เดี๋ยวขอ replay อีกรอบนะฮะ replay ไปอีกรอบหนึ่ง ตรงนี้นะฮะ เก้าสิบเจ็ด เมตรนะฮะ เก้าสิบเจ็ด เมตร แล้วก็ตัดลงมาอีก เจ็ดสิบสาม เมตรนะฮะ แล้วมุมนี้นะฮะ มุมนี้มาหาจุดนี้อยู่ที่ สี่สิบสอง เมตรนะฮะ แล้วจากจุดนี้เริ่มไป เริ่มติดถนนนะฮะ ติดถนนตรงนี้เลยนะฮะ ติดถนนสาธารณะตรงนี้เลยนี่ เก้าสิบสี่ เมตรนะฮะ ก็ด้านหน้าแปลงที่ดินจะมีสวนนะฮะ บ้านสวนอยู่แล้วนะฮะ น้ำไฟมาถึงจุดนี้หมดแล้วนะฮะ แล้วก็ฤดู อ่าข้างหน้านี่ฮะ ได้ยินว่าจะมีการปรับ ทำถนนให้ดีขึ้นนะฮะ วันนั้นรถก็มาเขี่ยรอบหนึ่งแล้วนะฮะ รถมาขูดหน้าดินรอบหนึ่งแล้วนะฮะ จะเป็นงบจาก อบจนี่แหละครับ
ปรับตีแล้ว
อันนี้เปิดมาปั๊บตีแล้วเตี่ยแล้วก็หน้านี่
อืมปรับปรับนี่
ปั๊บหน้าดินมาได้แต่
ปรับหน้าดิน แหวก สวนปลา
น้ำไฟฟ้าเข้าถึงที่ดินหมดเนาะ หน้าหน้ามาตาใดในต่อน้ำมาตอนนี้กะ
ขึ้นบน
อ๋อ
ขึ้นท่าน
อ๋อเดินมาเนาะ
ต่อเข้าในสวน
เขาต่อเข้าสวนท่านก็ใกล้อยู่เนาะ
จะมาทางก็ได้อันนี้ผมขึ้นบน ถ้ามาทางหนุ่มยิงเฮง
ยิงใกล้แต่
เปิดดูน้ำวะน้ำเฮงเฮงอ่ะ
จะเปิดดูน้ำสวนอ่ะเปิดให้เป็นพอหน่อยเหรอ
จากข้างๆนะ
อันนี้คือน้ำตีบ่ได้ใจปั๊มกะ
เออแมนแมนอันนี้เจ๊ตั้ม
อ๋อนี่ใจปั๊ม
ตั้มเก็บกับน้ำแบบเก็บ
ก็คือ
มีสองอย่าง
คือเอามาใส่ปั๊มใส่แท่งก่อนตาแล้วก็ส่งกำลังเนาะ
มาตรงกันได้อันนี้เก็บไว้ฉุกเฉิน เสียน้ำภูเขาเสียน้ำนั่นมัน มาข้างนอกมัน
ดูดูสวน
แตก
ดูสวนตรงข้ามนะฮะว่าน้ำนะฮะน้ำแรงไม่แรงนะฮะ
อันนี้ก็เป็น
อันนี้น้ำระบบไหน
อันนี้ภูเขา
อันนี้น้ำประปาภูเขานะฮะช่วงนี้เป็น
อันนี้เก็บสำรอง
หน้าแล้งนะฮะ
ถังเก็บสำรองอันนี้เก็บสำรองครับตัวปฏิเขาก็ดึงไว้กับแต่น้ำนี้
อันนี้หน้าหน้าแปลงที่ดินนะฮะที่น้าเขาใช้น้ำอยู่นะฮะ ก็ภายในพื้นที่เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะฮะก็จะเป็น ล้อมรั้วเนาะล้อมรั้วไว้
น้ำ
เป็นปล่อยวัวแต่หน้าแต่
อืมถ้าหน้าฝนถึงเอาว่ามาปล่อยแล้วนะ
ปล่อยเลี้ยงวัวนะฮะ มีต้นสักนะฮะด้านในพื้นที่มีต้นสัก หลายต้นนะฮะ
ใส่ไฟอย่างเงี้ย
สองต้นสามต้นสี่ต้น
ต้นซักนี่สามารถมาค้ำบ้านไม่หลังใหญ่ๆเลย
ได้ก็มีหลายหลังมีประมาณกี่ต้นนับเพื่อผมกำล้อต้นสร้างอ่ะ ขอขาวๆก็ได้
ต้นใหญ่เนาะ
เดี๋ยวให้น้าเขานับให้นะฮะต้นสัก
หนึ่งสอง
เอาต้นใหญ่ๆนะต้นเล็กไม่ต้องนับ
สามสี่ห้า หก เจ็ดแปดเก้าเจ็ดรอบ สิบสิบเอ็ดสิบสองใหญ่ๆอันนั้นเก่งเอาไปถวายวัดเลย
เข้าไปดูได้กันเลยนะ
ใช่ค่ะ เนี่ยในต้นใหญ่ๆแถวนี้นั่นแกเอาไปถวายวัด เอาเป็นทำซุ้มประตูนี่
เหรอแกตัดถวายวัดเหรอ เจ้าของเดินตัด ไปถวายวัดกี่ต้นนะน่ะ
นะสี่ต้น
สี่ต้น
ต้นใหญ่
ตัดไปถวายวัดละสี่ต้นนะฮะลูกค้า เข้าตาอื่นได้กะ ยกยกให้ผมได้กะ
ได้ ที่ได้ มันจุดเด่นก็ซัก
แนวนี้ต้นสักเยอะเนาะ
เนี่ย ต้นขนาดนี้ถ้าแกถวายวัดสวยๆเลย
ต้นใหญ่
ต้นใหญ่เลย เนี่ยต้นนี้มันเป็นสามารถเป็นเสาแบบทรงไทยเลยหลายต้นเนี่ย
เนี่ยพื้นที่ตรงนี้นะฮะ ลึกเข้าไปอยู่ที่สี่สิบสองเมตร แล้วก็ตัดมุมขึ้นไป เจ็ดสิบสามเมตร ลักษณะเป็นเนินนะฮะลูกค้าเป็นเนิน เป็นที่เนินสวยนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปอยู่บนเนินนะฮะ อันนั้นต้นอย่างน่ะ
ขนม
เป็นต้นขนุนนะฮะในพื้นที่
ต้นฟักสมัครเป็นต้นฟักอะไร เนี่ยต้นฟักเป็นทำไมเนี่ยเยอะเลยเนี่ย
กี่ต้นเนาะ
ทางเนี่ย
ขาวๆกี่ต้นเนาะ
ที่นักไปเป็นสาว
โอ้ ไปยังประจำตัวเลขไว้นับได้ต่อใด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เดี๋ยวลูกค้าก็ถามให้ว่ามีกี่ต้น
เอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าต้น
ประมาณยี่สิบห้าต้นนะฮะ หลังจากตัดไปถวายวัดแล้วสี่ต้นนะฮะ
เฮ้ยเนินสวยวิวดอย
ตักดินขายได้อย่างนี้น่าเนาะ
ครับแน่จ้ะ
ฮะ
เขามาแต่งข้าวแต่งบ้านมันเนินครับปั๊บจ้ะ
ไม่ใช่ว่าตักดิน
สิบล้านอ่ะ
ตักดินขายได้เลยเนาะ
ดินจะขายได้ โอ้ดินขายได้เยอะเลยอ่ะ ไอ้นี่สูงสูงในหลังคาสูงในหลังคาหน้าบ้านนู่นน่ะหน้าสวนน่ะ
แปลงฮะ
นี่สูงระดับ บ้านสวนอย่างนี้เลย
นะเขาบอกว่า ตรงจุดนี้นะฮะสูงกว่าหลังคาสวนของน้าอีกนะฮะ
เป็นเนินกว้างเนี่ย แทบจะไม่ได้ปั๊บเลยบนนี่นะ
เรียบอยู่แล้วเนาะ
นี่จ้ะ
มันเรียบเรียบอยู่แล้ว
ตอนนี้แปลงของ
ด้านบนนี่ แทบจะไม่ได้ปรับพื้นที่นะฮะ มันจะมาเรียบเรียบด้านบนดอยนี่นะฮะ
ต้องรอปิดถนนนะเป็นรีสอร์ทงาม โฮมสเตย์ วิวท้องนา
หน้าแปลงที่ดินนี่หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะลูกค้า อยู่ใกล้ชุมชน อ่าใกล้ชุมชนตรง ตรงบ้านลุงเคนนั่นสักร้อยเมตรนี่เนาะ
เอาบ้านบ้านหลังใหญ่เหรอ
อ่าบ้านหลังใหญ่อ่ะบ้านหลังใหญ่น่ะ
ตรงไปนี่เหรอ อันนี้จะเป็นบ้านสวนแล้วอู้ถึงว่าติดแล้วอ่ะ
ที่ชุมชนแล้วเนาะ
ติดชุมชนเลย
บ้านสวนก็อยู่ติดในพื้นที่นะฮะบ้านสวน
อันนี้ก็เป็นบ้านนี่ออกสนอกก็เป็นบ้านอ่ะติดบ้านอ่ะง่ายๆ ที่ครอบครัวเขานี่สามารถพัด
เปิดเปิดล้อมก็เปิดล้อมรั้วก็นี่
วัดน้ำกัน
ล้อมรั้วเป็นรั้วลวดหนามนะลูกค้านะ
วันหน้าถ้าเขาถ้าคือเจ้าไม่ก็เป็นคาร์บอยอ่ะเป็นต้นขายงามอ่ะเป็นรีสอร์ทที่เขาจะแปลง ถ้าฟังนี่ก็ซัดไปเลยเนี่ยเป็นของเขาอ่ะ จะหันวิวดอยอ่ะ มันแล้วแต่เจ้าของจะมา
ด้านนี้เป็นปลูกต้นอย่างไว้นี่นะไม่ปลาเขาหรือว่าไม่ปลูกเนี่ย
ไหน อันนี้เป็นไม้ปลาค่ะ ไม่เป่าไม่เป่าไม่เก็ดไม่อย่างเงี้ยค่ะ
แนวรั้ว แนวด้านขวานะฮะเป็น
เป็นต้นแบบ
ต้นไม้ป่า
ป้อม
ขึ้นเองโดยธรรมชาติเนาะ
แต่ได้ขึ้นตามธรรมชาติจ้ะ มันเอายึดมันจะเอาละไว้เป็นเขตเดนไง
ทิ้งไว้เป็นแนวเนาะแนวคัน
แนวค่ะ มันต้องได้มันต้องได้พุทเหล่าปูนเอาติดเลยอ่ะ ประหยัด
ด้านหน้าก็เป็นทุ่งนานะ ก็เกือบสี่ไร่เนาะ สามงานยี่สิบสี่ตารางวาก็ขาดอีก หกสิบห้าตารางวาก็สี่ไร่
ประมาณ
แปลงนี้เราเคยรีวิวครั้งหนึ่งนะลูกค้าเราเคยรีวิวครั้งหนึ่งแล้วนะฮะ วันนี้เรามาอัปเดตให้ดูนะฮะเพราะว่า ก่อนหน้านั้นเรา ก็ทำกันแบบ มือใหม่นะฮะก็ฝากช่องน้อยๆนะฮะสำหรับลูกค้านะครับที่ติดตามนะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ
รีสอร์ทเหมาะเลยเนี่ย ผมสเปรย์รีสอร์ท ด้านล่างเห็นแต่ละแต่ละตัวนี้เป็นบักขายเป็นตีน้าด้านล่างเห็นด้านพอดี มีคนในทุนจะมาแปลงคุดบอแล้วเรียบร้อยละ แต่พอดีกึ่งหนึ่งมันเป็นของสปกเปิดห้ามแปลง
อ๋อเหรอ
มีคนขึ้นมาแปลงแล้วจะคุดหลุมคุดซะแบบยังงามเลยแบบ เป็นห้องน้ำยังสวยเลย
อ๋อ
แล้วพอดีมัน
คิดคิดจะทำอะไรโคกหนองนะ
จะทำรีสอร์ทโคกหนองนาแล้วพอดีตีนี่มันกลับกึ่งกับ
รีสอร์ท เอ่อ สปกอ๋อ
สปกแล้วเปิดเลยมันคือทำ
อ๋อ
ถ้าทำทำได้แต่เฉพาะที่มีโฉนด
ที่มีโฉนด
แต่มันมันบอกพอเพียงทีเนี้ย
อ๋อแต่ตรงนี้เป็นโฉนดหมดนี่
เต็ม
เป็นโฉนดเต็มพื้นที่
แล้วงามครับก็ตอนนี้แต่ก่อนมันบักขายไปได้หรอก
อืม ก็เดี๋ยวไปดูหน้าแปลงนะฮะหน้าแปลง
ออกหน้าหน้าห้างไปเลย
ตรงนั้นออกได้ก็เป็นรั่วก็ออกตังเดิมบ่
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนกัน
เอ
มีหน้ามันกว้างหน้ามันแห่ถึงร้อยเมตร
หน้ากว้างติดถนนนะ
เนี่ย
เก้าเก้าสิบสี่เมตรวัดจากทางเข้าประตูมา
แล้วก็ มันจะเป็นถนนขึ้นนี่เห็น จะเป็นถนนข้างด้านข้างข้างขวาจะเป็นถนนถนนเข้าไปเห็น เห็นเจ้า
ด้านซ้ายกะด้านซ้ายกะทางเขาหันหน้าเข้าแปลงอยู่ด้านซ้ายเนาะ
ทางแยกเห็นเจ้า
เพนี่ออกเพนี่
มันที่ใส่ขึ้นมาแต่มันเยอะ แต่ไม่ถนนผ่าน
อันนี้เราเป็นไม้อย่างนี้นะนี่
อันนี้มีต้นซัก
ไม่ปลาหรือไม่ปลูก
ไม่ซักนี่เขาจะปลูกแต่ก่อนเขาจะปลูกไปเรื่อยอ่ะมีไม่ก็ปลูกปลูกปลูกอันนี้จะเป็นจอมปลวก
จอมปลวกเหรอ
เออไปเก็บหนึ่งมัน
ขุดได้หลายดั้มเลยนี่เนาะ
ใช่ป่ะดูดินดำดินงาม
ออกตรงไหนนี่บนล้อมร่วมมันนี่
เออนี่กันเนี่ยบังหนึ่งได้เลย ข้ามนี้น้อยๆนี่กันนี่มาพระนี่ไม่เสียงาน มาสร้างแมงมุมแมงมันกับข้ามนี่กับข้ามบ่อย เออมันมัดเลย เออ
ลูกค้าเดี๋ยวเราเดินข้ามมาตรงนี้
ได้ทำได้
อุ้ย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  น้ำน้ำน้ำ
เนี่ยนี่จะเป็น ถนน โอบรอบเลย
ถนนรอบแปลงเนาะ แต่ เอกสารตรงนี้นะฮะลูกค้าเป็นโฉนดครุฑแดง อ่าเป็นโฉนดหลังแดงด้วยนะฮะก็เพราะว่าเมื่อก่อนไม่มีเอกสารสิทธิ์แล้วก็เพิ่งออกเอกสารสิทธิ์มาให้ ก็เหลืออีกสองปีนิดๆนะฮะ โอนได้วันที่สิบเก้ากันยาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะฮะลูกค้า
ได้หมด
ก็คือใครอยากจะซื้อที่ดินแปลงนี้ก็ อ่ามาทำจำนองนะฮะไว้กับเจ้าของได้ที่ รับ ที่หนึ่งล้านบาทนะฮะเจ้าของรับข้อเสนอไว้นะฮะ ทำสัญญาจำนองไว้ก่อนนะฮะ แล้วก็ถึงเวลาโอนได้ค่อยโอนแล้วก็จ่ายส่วนที่เหลือกันอีกทีนะ เอ่อข้างแปลงนี้เนาะเป็น อ่านี่วิวของดอยปุยนะฮะลูกค้า ข้างแปลงที่ดินนี้ก็จะมีถนนสาธารณประโยชน์นะฮะ ก็อันนี้น่าจะกว้างประมาณสี่เมตรเนาะ ประมาณสี่ห้าเมตรแต่ด้านหน้านี่กว้างนักเนาะ
ไหน
ด้านหน้านี่กว้าง
ด้านหน้านี่กว้างหก
หกถึงแปดต้นค่า
แน่น
ถ้าขยายถ้าเพี้ยวดีๆ อันนี้ด้านหลังเขามีแปลงแปลงต่อไปอยู่ตะ
นิ่มแปลง
อ่ามีเจ้าอยู่ด้านหลัง
แล้วก็ แล้วก็ไอ้ถนนเส้นเนี่ย จะไปต่ำบนมันจะตึกนี้นะมันจะอ้อมไปแหมเก็บรอบอ่ะ
อ๋อ เกือบรอบแปลงนี่เหรอ
คติแปลงนี่มันเก็บรอบอ่ะมันจะไปจนครับของเส้น
หรอ
ไหนหน่อยเดียว
อ๋อนะเขาบอกว่าถนนมีเกือบรอบแปลงนะฮะ
เก็บรอบ มันจะเป็นลักษณะนี้จะเป็นอบอบรอบแบบนี้
อือฮึ
จะเป็นตั้งเข้าหน้าหลังได้หมด
ก็ห่างจากตัวเมืองเชียงรายประมาณสิบสองกิโลเมตรนะฮะลูกค้า ก็เข้าจากถนนหลักเชียงรายเทิงมาประมาณห้าร้อยเมตรนะฮะไม่ไกลนะฮะเดี๋ยวเราไปตามไปดูทางออกจากพื้นที่กันฮะ ไปดูทางออกจากแปลงที่ดินนะฮะลูกค้า เข้าไปหน่อยก็ได้
เริ่มแต่ ซันลี่
ก็ห่างจากถนนคอนกรีตนะจุดถนนคอนกรีตนี่ถ้าตรงมาอีกนี่ก็จะประมาณสองร้อยเมตรนะฮะ
ใช่เห็นละเห็น
แต่ว่าเราจะขึ้นทางนี้นะ ขึ้นทางที่ใกล้นะ
เกียร์สองขึ้นหมดนะ
เกียร์เตอเกียร์อย่างนะ
เกียร์สองมันไม่ได้อยู่
นี่ฮะตรงนี้ก็เป็นชุมชนหนาแน่นแล้วนะฮะ ก็ห่างจากชุมชนตัวนี้ก็ประมาณแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเองนะฮะ สิ้นสุดถนนคอนกรีตก็อยู่ตรงหน้านะฮะ ก่อไปถนนหลักเชียงรายเทิงเพียง ห้าร้อยเมตรนะฮะลูกค้าจากที่ดินเลยนะฮะ เข้ามา ก็ไม่ไกลนะฮะจากเซ็นทรัลเชียงรายก็กมที่สิบเอ็ดนะฮะ ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด หรือว่าทักไลน์วสันต์ ดอท ไทยแลนด์ นะฮะคลิปนี้ขอลาไปก่อนโปรดติดตามต่อคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ